แล้วที่กีดอันหัวหน้าคุณว่าเจาะแปดเนาะ
ครับ
10ได้ก็สาวได้ก็ กี่หูกันหมดอ่ะ
อ๋อมันจะเป็น
ครับอยู่ที่เขาจะมีน้ำเติมเดี๋ยวว่า
ว่า อ๋อ
ถ้าเจาะสาวก็ได้แต่ว่ามันลงเร็ว
มันแห้งเร็ว
ครับ แห้งเร็ว ผ้าแปรนี่คือเหมาะ
พอเหมาะ
ครับ
อ๋อ
จะได้
หมายความว่ามันหลอบด้านก่อนแล้วนะเนาะ
ครับครับ เวลามันไอเหยขึ้นไปมันก็ซึมออกไปตามหูเสียงอะ
อ๋อ
นะครับมีสาวหูก็ซึมออกสาวหูแล้ว
อ๋อใช่ครับ
แต่มันยังแห้งแล้วแห้งเร็วมันน้อย
อืม
ต้องปิดฝาด้วยครับ
ปิดครับ ที่ปิดฝานี่คือ บอกว่ายุงหลายจะไปใคร
อ่า
เดี๋ยวว่ายุงสวนนั่นยิงขยุง
อ่าอ่า
ปิดฝาไว้นะครับเราเติมน้ำนะครับกันมันระเหยนะครับน้ำเนี่ยครับมันจะระเหยวันละ1 เซนนะ พอเราเอาคู่หรือเอาถังตั้งไว้เนี่ยนะครับแล้วกลางแจ้งนะ ในสระของเราน้ำจะแห้งวันละ1 เซน
แต่กับมันห้อน
โดยเฉลี่ยนะครับเพราะนั่นนะถ้าในสระเขา น้ำจะแห้งวัน1 เซนก็คือวันละฟุต
อืม
เดือนละฟุต
อืม
นะครับพอช่วงที่ผ่านมาแห้งเร็วกว่าน้ำมันร้อนเนาะ
แห้งเร็วขนาดอ่ะ
นะครับ วันละ1 เซนเดือนก็30 เซน ก็เท่า1 ฟุตมัน1 ศอก นะครับอันนี้คือเรื่องของน้ำนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องน้ำสำคัญมากๆการเกษตรถ้าขาดน้ำเนี่ยอยู่บ่ได้ ถ้ามีน้ำมาบอกว่าน้ำบ่อบาดาล น้ำสระน้ำอย่างทั่วทางแต่ ถ้ามีน้ำผมเชื่อมั่นพี่น้องเขาปลูกได้หมดทุกอย่างอ่ะ การปลูกมันจะยากนะครับปลูกก็ยาก เอาปุ๋ยใส่ปุ๋ยมักใส่บ่ยาก ยากคือเสาะน้ำมาฮือละยากแต่ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ นะครับถ้าท่าน มีโอ่ง จ้างหรือว่าถังไว้สวนนะ เก็บน้ำไปตอนหน้าฝนนะครับสักถังหนึ่งสัก2,000 ลิตรเนาะ เอาลองสวนวัดสวนเสาอะไรเนี่ยน้ำจะไปนี่กุมหมดอ่ะ กุมถ้ามีน้ำปุ๊บต้นไม้เนี่ยหรือไม้ผลเนี่ยจะบ่สลัดดอกกว่า
อืม
นะครับตีดอกโลนมาเพราะมันมีน้ำเลี้ยง
แม่นแม่นแม่น
นะครับ มีติดหน่วยปุ๊บก็เอาหน่วยขวางเพราะมันบอกปอ ต้นไม้แต่คนเขาครับมันรักษาตัวเขาไว้ก่อน เรียกบอกไว้ปุ๊บปิดขวางปิดขวาง นะครับอันนี้คือ วัฏจักรของไม้ผล นะครับที่เขาเน้นเพราะว่า เขาต้องทุนสูงมากเรื่องไม้ผลนะครับตั้งแต่เจ้าของคุดตั้งแต่ซื้อปลูกดูแลใส่ปุ๋ยมา ครบ5 ปี 10 ปีแห้งตาย นะครับแต่ถ้าได้นำแล้วบ่มีใครเจือมีใครใจบ่เป็นหยัง นะครับเพราะไปหลายนี่ไปมาทั้งหมด7 อำเภอแล้ว ไปตัวพอปุ๊บเหมือนเนี้ยผมว่า นะครับบางคนเนี่ยก็ฝึกบ่ไหว นะครับ ที่ลูกซื้อสวนเฮ้อ นะครับแล้วไปอยู่กรุงเทพ ละไปหันแห้งตายนะครับถามว่าอันมาฟังก็เขาบอกเอ๊ะพอย่าบลุก ปล่อยแห้งธรรมชาติก็เป็นอย่างนะครับมันบ่เป็นอย่างนะครับแต่ว่าถ้าย่าใดเนี่ยลองสูตรพอ
อ๋อ
ฟังเจือเตี้ยนะ
อืมโอ้โห
ฟังเจือเตี้ย
นั่นน่ะ
เอาไปทำก่อน
ไปลองมาก่อน
ลองมาก่อน นะครับไปปลูกก็มาเทศก็ได้ก็มามันก็อย่างมะนาวส้มอย่างได้หมด
อืม
นะครับวิธีการมันบ่ยาก นะครับวิธีการเขาที่พอมาคือเอาหนึ่งพอปุ๊บเขาเอา พริกใส่แห่ต้น
อืมอืม
มะเขือแจ้ก็ได้มะเขือไฟก็ได้ ก็มาเตะก็ได้ไหม ต้นนั่นเลยกับส้มเยอะ
อืม
คือเขาได้เพราะว่าต้นที่ปลูกค้างเนี่ยครับเป็นตัววัดนั่นนะ
อืม
ถ้าต้นพริกอยู่ข้างเนี่ยพริกเหี่ยวคือหน้าบ่มีแล้ว
เออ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 
ไม่ไหมครับแต่มันต้องดอกน้ำมาหมด
อ่า
มันก็ดูดกินด้วยกันเนี่ย นะครับหมด สัญญาสมมติว่า เขาจะปลูกอย่างเช่นปลูก หน่วยอย่างนี้พักอย่างนี้ที่กินหมด ตลอดปีอ่ะ ได้หมดนะครับ ได้หมด ปลูกผักละผักแขกได้หมดนะครับถ้าปลูกข้าวแขกเนี่ย ปลูกข้าวเขาเอาน้ำใส่กลาง นะครับน้ำเป็นหมดหมดทำครับ นะครับเก็บขายทุกทิศตลอดปี น้ำนี่ก็สมมติว่าค่าแรงเขาเติมเต็มเนาะหรือ1 ลิตรอันนี้ลิตรเกิน เวลามันแห้งไปเกินหมดนะครับ รอบสองก็เติมเกินเดียวเกินบน ลูกมันแห้งครับพี่ว่าเติมเฉพาะเกินบน นะครับภาคแรกเติม100 ลิตร ให้สองคือเติมเกินเดียวเพราะมันอย่าเสียเกินหมดเสีย แต่เพราะนั้นเราใจทุนน้อยลงเกิน นะอันนี้คือวิธีการใจน้ำน้อย ง่ายๆนะครับยากเลยนะครับ
กำลังมาหูก่อน
<laughs>
อ่า
เส้นเนาะ
มันเคยหูมีไหมมา
ไปเรียกว่าเส้นผมบังภูเขา
ใครมาสาธิตให้ผม
ครับ
<laughs>
ลุงนะ
ครับ
ก่อนอื่นลุงต้องไปซื้อน้ำขวดไปกินน้ำ
อ่า
โอ้ยขวดเปล่ามีเยอะแยะ
คนไปเยอะแหละโอเคโอเค
ครับมีเยอะแยะเลย
อันนี้เดี๋ยวเขาไปขอบริษัท ทันทีมันแจก
น้ำสิงอ่ะขวดใหญ่ลุง
ครับไม่ใช่
ไอ้นั่นนี่คนเลือกเต๋อ
ต้องไปซื้อ
ได้กับขวดกระเป๋าเปิดหรือเปิดเติมอย่าง
ไปถามไปซื้อที่เขากอนน้อยอ่ะเขาชอบนี่นะเขาเลือกเต๋อ
ได้กับ
ลุงว่าต้องกินน้ำให้หมด
แต่เขาบอกว่าวิธีการมันมาได้
ถ้าเตะขวดละบาท
อืม
คือเราต้องกินขวดยังไง
ตัวประหยัดขนาดนั้น
อืม
กินน้ำหมดเราก็ต้องเอาขวดมา
อ่า
ครับ
ใช้ได้
อืม
หลายท่านอาจจะเจ็บปวดเจาะเจาะนี่ความหลงนี่เนาะบางคนอีวีนะบางคนเนี่ย
แล้วมันหมดแหละจ้าน
หมด
อ่า
ความหลงนะครับทั้งหมด
อ่า
แต่ว่าเวลาเติมเนี่ยต้องดึงขึ้นใหม่
ไม่
ดึงขึ้นมาเติมใหม่
อันนี้เขาเปิดปากกับเติมเลย
อันนี้บอต้องดึงขึ้นดึงลงเปิดฝาอย่างเดียว
เออ เปิดฝา เติมเลย
มันจะหมดไวนั่นน่ะถ้าเปิดฝา
ครับเติมเลย
เออเออ
แล้วเอาลงมาเนี่ยน้ำ
เติมเอาใส่บัวนะใส่บัวแบบเอานี้ออกนะเดี๋ยวกันเนี่ยทีนี้ใส่
สมมุติว่ามันต้นใหญ่ๆเนี่ยเขาต้องใส่หลาย
ครับหลายมุมครับ
หลายมุม
ครับ
อ๋อ